ค่ะทุกคนคุณสมบัติจะพาเขาเก็บเห็ดอีกแล้วค่ะ วันนี้เข้าไปเก็บเห็ดสายสักหน่อยไปวัดมาพี่น้องแล้วก็กลับมาเก็บเห็ดไปเลยจ้า เก็บเห็ดนะคะมื้อนี้ฟังนี่ก่อนพี่น้องมาฟังนี่ก่อนเบิ่งเนี่ยดอกที่เฮาปกไว้มื้อนี้ก็บาน อันมันเพิ่นเปื่อยจังซี่ก็ปลูกค่ะทุกคนอุ้ยเห็ดมื้อนี้คุณสมบัติออกสายจังหน่อยค่ะมื้อนี้มื้อบุญเนาะพี่น้องเนาะเป็นบุญข้าวสากไง มาเบิ่งดอกที่เฮาปกไว้พี่น้องเห็นบ่ เบิ่งเนี่ย ดอกที่เฮาปกไว้ อุ้ยกับบานตัวพี่น้อง บานจนนั่นเลยมื้อนี้สายจังหน่อยค่ะคุณสมบัติไปเฮ็ดบุญกลับมาจังได้มาเก็บเด้อเห็ดมื้อนี้เด้อ ยังสิปงต่ออยู่เด้อพี่น้องอุ้ยอันนี้จนหลุดแล้ว ดอกนี้เอาไว้ซะก่อน ดอกนี้จงไว้ซะก่อนนะ อ้าวเอาดอกที่พ่อเก็บพี่น้อง มื้อนี้ก็สิบ่ได้หลายดอกอยู่บ่คุณสมบัติมาซ่ามาจากวัดพี่น้อง ดอกนี้ซ้ำนี่โอ้ยดอกนี้ดอกมื้อวานนี่น้อยอยู่จำได้อยู่ อ่ะดอกนี้สวยบ่พี่น้องเก็บไปแล้วมื้อนี้ สวยสวยจังซี่เก็บไปเลย ดอกงามค่ะ ดอกสวยจ้า อันนี้แม่นบ่ อ๋ออันนี้ก็แม่นตัวนี้ ปกไว้จะลืมไปได้พี่น้องบางเทื่อ อันนี้ดอกที่เขาปกไว้ ดอกก็สวย นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งทั้งฝุ่นอีก ดอกนี่สวยบ่ได้ปกก็พอดีสวยงามเลยแหละทุกคนนี่ ดอกงามบ่ สวยเลยจ้าสวยเลย เก็บเลยค่ะ หมู่ว่านนี่ว่ามัน ปกไว้อยู่ เบิ่งดอกที่เฮาปกไว้สวยบ่ทุกคน สวยงามเลยจ้าว้าดอกนี้งามอีละดอกมื้อวานนี่ตุมๆพี่น้องก็ยังบอกเลยว่าคันเฮาจงไว้นี่เฮาสิได้ดอกงามเลยเห็นบ่คะสวยเลย สวยเลยจ้า นี่มีบ่ว้าวอันนี้ก็แม่นตัวนี้ นั่นหลุดเลยพี่น้อง หลุดเลยหลุดเลยคันเฮาตองปั๊บนี่หลุดง่ายได้เฮ็ดน่ะตองบ่ได้เด้อพี่น้องตองต้องเก็บเลย เบิ่งพี่น้องคุณสมบัติตองซื่อๆแหมล้มบางงางเลยดอกใหญ่อุบาทอู้มื้อวานนี่บ่เห็นนี่หรือเห็นอยู่จังได๋บ่เห็นค่ะมื้อวานนี่ปิดไปเลย โอ้ยเห็นขาบนบ่ <laughs> เอาเป็นเสื้อต่อซุ่มที่มันหล่นแล้วก็ได้เนาะพี่น้อง ดอกนี้พอเก็บเก็บเอาโอ้เห็ดออกพี่น้องเห็ดออกออกอ้อมโพนเด้อเบิ่ง เบิ่งใบตองนี่พี่น้อง จนเพิ่นเน่าเบิ่งดูเฮ็ดจังไดสิได้บ่ดอกนี้ฮะ ดอกนี้คือใหญ่คักแท้พี่น้อง จนแตกแม่เบิ่งแน่ ป๊าดบ่แตกจังไดใบไม้อะเครือไม้มันของพี่น้อง เออได้บ่ละดอกจังซี่เบิ่งขาแน่ แบบนี้มีแต่สิปลูกเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่สิปลูก แต่ว่าเพิ่นงามอยู่เด้ คันทั้งพี่ยังขาวอยู่สิไปว่าใส่ได้อยู่ แต่ว่าดอกเพิ่นไงพี่น้อง ดอกน้อยจังซี่จงไว้ตัว เอาแต่ดอกนี้แหละพี่น้อง ได้อยู่มันบ่ร่วงบ่ร่วงได้อยู่ได้อยู่เอาซะก่อนดอกนี้ แต่ว่าดอกนี้จงไว้เนาะพี่น้องเนาะจริง ๆ สปอร์เพิ่นก็ลงเลยเด้พี่น้องสปอร์เฮ็ดก็ลงไปแล้วล่ะนะ อุ้ยเฮ็ดบ่ได้ย่างกระดอบ่ ดอกนี้บ่ใหญ่ บ่ใหญ่ บ่ใหญ่ก็เอาพี่น้อง งามอยู่ ดอกแข็งพอดีสวย ดอกที่ว่าจะฟ้าวออกมื้อวาน มื้อนี้ก็งามแหละค่ะทุกคน เบิ่งแน่ มีแต่ดอกงามๆ คันเฮาจ่งไว้แล้วก็ปกไว้จักหน่อยแน่นี่ ดอกพอดีสวยเคยมื้อนี้ ดอกนี้ก็ปกไว้ เอาออกมาก็ส่ำนี้ก็เอาก่อนแหละพี่น้องมื้อนี้เนาะ ปกไว้ก็สวยอยู่ค่ะ บ่เข้าเก็บก็เสียดายพี่น้อง เบิ่งแน่ อันนี้คือสิแม่นกิ้งกือกินไปแล้วละมั้งครึ่งหนึ่ง แถวนี้กิ้งกือหลาย มื้อวานนี่ก็ได้มาหยาดเพิ่นอยู่แถวนี้แหละ หยาดกิ้งกือพี่น้องนะ มาหยาดกิ้งกือแถวนี้ สังเกตเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่ ดอกหนึ่งเหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง บ่แม่นครึ่งแล้ว เบิดหลายกว่าเนาะพี่น้อง เอาส่ำนี้ก็เอา เปิดปั๊บก็เห็นโลดนี่ เปิดใบตองออกก็เห็นโลดเด้พี่น้อง ปกไว้แม่มื้อวานนี่ <laughs> มื้อนี้ก็เก็บละค่ะ ลักษณะอากาศจังซี่ เห็ดเฮาสิยังออกไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งดอกนี้ดูบัดนี้ นั่นเห็นบ่ ลักษณะแบบใดคือฝนตกนำๆ แล้วก็มาแดดออก แดดแก่ๆ อบอ้าวพี่น้อง เห็ดเพิ่นมักแบบนั้นแหละนะ ออกดีอยู่เด้อมื้อนี้ ปลายอึมครึมก็ได้คือเก่าพี่น้อง อึมครึมก็ได้คือเก่า แต่เบิ่งได้แบบถืกกินไปแล้วแน่นะคะ มีหอยมีกิ้งกือเลยพี่น้อง อึมครึมหม่องนี้ออกดีค่ะ กลางจอมปลวกสิยังบ่ทันเอาเด้อพี่น้อง ดอกนี้สิเก็บไว้ก่อน เห็นบ่ สวยบ่ แต่ว่ามีแนวกินอยู่ก็ซ่าง เก็บไว้นะคะพี่น้อง เก็บไว้ก่อนดอกนี้ ฝนตกพี่น้อง ง่าไม้ก็หักลงมา เห็นบ่ มันก็ดอกเนาะ ไม้ เก็บดอกสวย เก็บดอกสวย เห็ดไคบ้านสวนยังออกดอกงามๆอยู่เด้อทุกคน ดอกสวยอยู่จ้า เบิ่งค่ะทุกคน เห็ดดอกนี้เฮาว่ามื้อวานนี่สวยอยู่ มื้อนี้เห็นบ่ ตัวกิน ตัวกินเห็ดตรงนี้คือหอย ฝั่งทางพี้หอยจะหลายพี่น้อง เอาปล่อยให้เพิ่นกินจ้า บ่หลายให้เพิ่นซะเด้อพี่น้อง ดอกนี้เป็นตาเอาพี่น้อง ถืกกินไปแล้วก็หลาย ขายาว สวย แม่นบานกะแพงแวงได้แล้ว เอาเลย มาเบิ่งรูนี้ลูกทุกคน มาเบิ่งค่ะ อันนี้แหละคือที่เฮาเอามื้อก่อนที่ว่าสองดอกกะแตก มื้อวานนี้เฮาเห็นดอกหนึ่งว่าตูม กะตูมอีหลี มื้อนี้กะบานแล้วค่ะ เห็ดดินพี่น้อง เห็ดดินบ่เอา ปล่อยให้เพิ่นเป็นเชื้อเนาะ สวัสดีนะคะทุกคน นี่คือป่าธรรมชาติของเฮา มื้อนี้คุณสมบัติเก็บเห็ดได้หลายเติบบ่ ได้หลายเติบแล้วล่ะ กับป่าธรรมชาติอีหลีแหละพี่น้อง บาดที่นี่ อากาศแบบนี้ที่คุณสมบัติอยากนำเสนอคืออากาศแบบนี้ อากาศแบบใด ฝนตก สังเกตเบิ่งเลยค่ะ ใบพี่น้อง ใบไม้เฮาจะซุ่มนะ ต้นไม้ใบไม้เฮาซุ่ม แล้วก็สวนเห็ด ป่าเห็ดบ้านสวนจำปาสานเฮาสิบ่เผาใบไม้นะพี่น้อง ป่าไม้ธรรมชาตินะคะ หลายๆสายพันธุ์เนาะ จั่งอันนี้ต้นดู่ค่ะทุกคน นั่นต้นมะม่วงป่า ต้นจิก ต้นน้ำเกี้ยง ต้นกุง ทุกสายพันธุ์พี่น้อง ต้นไม้เฮานะคะ เห็นบ่ นี่คือต้นกุง ต้นจิกอยู่นำกัน โพน เห็ดสิออกดี เพราะว่าตอนนี้ฝนตกนำๆ เปียก ฝนแฮงหลายเที่ยวพี่น้อง แล้วก็มาแดดนี่ อากาศจั่งมื้อนี้ก็ปลอดโปร่งนะคะ แดดนะ เขาข้ามเป็นป่ากฤษณาเฮา อากาศแบบนี้เห็ดเฮาสิออกดีนะคะ มื้อนี้เช้าวันอังคารค่ะ คุณสมบัติเขาไปเฮ็ดบุญมาแล้วก็เลยเข้ามาเก็บเห็ด บ่เก็บก็บ่ได้พี่น้อง เสียดาย เพิ่นสิเฒ่า แต่เฒ่าแล้วเพิ่นก็สิเป็นเชื้อต่อไป แต่ว่ายังมีผู้ต้องการอยู่ คุณสมบัติก็เลยต้องเก็บ อุ้ย น้องเหมียว ตะกร้าย่าจะพังลูก เห็นบ่พี่น้อง ได้หลายเติบเด้ ดอกใหญ่ดอกงามมีเบิดพี่น้อง ดอกน้อยๆจังซี่ โอ้ย อีหนู น้องเหมียวก็ได้นะ อันนี้คือมื้อนี้นะคะ บ่ได้หลายปานใด แต่ว่าก็ได้ค่ะ เก็บทุกวันนะคะ ประมาณนี้จ้ะ น้องเหมียว ตะกร้าย่าจะล้ม แค่นี้นะคะทุกคน ขอบคุณนะคะ ช่องคุณสมบัติค่ะ วันนี้มาจากวัดแล้วก็มาหาเห็ดต่อ เดี๋ยวไปยายข้าวสากพี่น้องบาดที่นี่นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ